คุณ เป็นไรอ่ะ คุณอย่าเพิ่งเป็นไรนะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณ คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ช่วยด้วยค่ะ
คุณครับ คุณครับ คุณ คุณครับ เป็นไรไหมครับคุณ
ผมดีขึ้นแล้วครับ ขอบคุณคุณมากนะครับที่ช่วยผม
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ อ๋อ นั่นไง ถ้าจะขอบคุณ ขอบคุณน้องเขาดีกว่าครับ
เดี๋ยวสิคุณ คุณ
แค่อยากจะขอบคุณ
ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะท่านประธานฟู่
นี่คุณเป็นคนที่ช่วยชีวิตผมที่สวนสาธารณะวันนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ท่านประธานน่าจะจำผิดคนแล้วค่ะ
แล้วคนที่เอาเสื้อผ้ามาให้ผมที่โรงพยาบาลวันนั้น ก็เป็นคุณใช่ไหม
เออ
ยินดีด้วยนะครับคุณฟู่ หัวใจที่คุณได้รับบริจาคมาเนี่ย เข้ากับร่างกายคุณได้ดีมากเลยครับ
ครับคุณหมอ
ตอนนี้หมออนุญาตให้คุณกลับบ้านได้แล้วนะครับ แต่คุณก็ต้องดูแลตัวเองตามที่หมอสั่ง ถึงแม้ร่างกายของคุณอ่ะจะฟื้นตัวได้เร็ว แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณไม่ควรออกกำลังกายหนักจนเกินไปนะครับ
ครับ
นี่คือชุดที่ย่าคุณเตรียมมาให้คุณสำหรับออกโรงพยาบาลวันนี้ครับ
ญาติผมเหรอครับ อืม มีแจ้งไหมครับว่าชื่ออะไร
ย่าของคนไข้อ่ะท่าทางจะรีบร้อนครับ ฝากของไว้อ่ะก็รีบออกไป หมอไม่ทันได้ถามชื่อครับ เป็นผู้หญิง อายุราวๆยี่สิบกว่าๆครับ
แต่ผมเป็นลูกคนเดียวนะครับ ผมไม่มีน้องสาว
ถ้าคุณไม่ยอมรับ ผมจะพาตัวคุณไปให้คุณหมอชี้ตัว
ใช่ค่ะ ฉันเองค่ะ
นี่คุณวางแผนแกล้งทำดีกับผม สร้างเรื่องทุกเรื่องให้เป็นเป็นเรื่องบังเอิญ แล้วมาสมัครงานที่บริษัทผม นี่คุณเป็นสายใช่ไหม ใครส่งคุณมา บอกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่นะคะท่านประธาน หนูไม่ได้เป็นสายค่ะ แล้วก็ไม่มีใครส่งหนูมาด้วยค่ะ
ถ้าคุณไม่ใช่สาย งั้นคุณก็เป็นพวก สิบแปด มงกุฎ ที่มันหลอกลวงต้มตุ๋น เพื่อหลอกเอาทรัพย์สินของผมใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะท่านประธาน เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วค่ะ
คุณเปิ้ล คุณไปสืบประวัติของพนักงานใหม่คนนี้มาให้ผมอย่างละเอียดเลยนะ
ค่ะท่าน
นี่ท่านประธานจะไปทำอะไรคะ
ผมจะคอยจับตา
รอบนี้คุณฟู่กลับมาดูดีขึ้นตั้งเยอะ
จริงด้วยคนอะไรอ่ะ ยิ้มดีอะใจละลายเลยอะ
<coughs> เมาอะไรกัน กลับไปทำงานต่อสิ
ค่ะ
อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าเธอเป็นสายที่บริษัทคู่แข่งส่งมาสืบบริษัทเรา
มาทีหลังคิดจะใช้ทางลัดเข้าหาท่านประธานงั้นเหรอ
ลูกไม้ตื้นๆอย่างเธออ่ะอย่าคิดว่าพวกฉันไม่รู้นะ น้ำหน้าบ้านนอกอย่างเธออ่ะท่านประธานอ่ะไม่สนใจหรอกนะ
นี่ฉันเตือนเธอไว้ก่อนนะถ้าเธอคิดจะอ่อยท่านประธานแล้วก็ ข้ามศพฉันไปก่อนเลย ดีละจะโมยินเซอร์อยู่ทำไมล่ะไปทำความสะอาดทั้งตึกให้เสร็จภายในวันนี้เลยนะ
ไม่งั้นพวกฉันสองคนอ่ะจะรายงานให้เธอไม่ผ่านโปร
ค่ะ
ป่ะฉันคิดถึงโอป้าแล้วอ่ะแก
ไปกันเถอะ
เรื่องซีรีส์เรื่องใหม่ให้ฉันดูไหมอ่ะ
มีสิคงดูเลยนะเรื่องเนี้ย
อุ้ยจริงเหรอพระเอกหล่อปะ
จริง หล่อมาก
อุ้ยแก เฮ้ยแกดูนางเด็กใหม่สิ แบบนี้ต้องเจอดี เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรค่ะ
นี่มันอะไรกัน
ท่านประธานคะ อย่างที่ท่านประธานพูดไว้จริงๆด้วยค่ะ ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเลยค่ะ
เพิ่งมาทำงานวันแรกก็ออกลายเลยนะคะ เมื่อกี้ตอนท่านประธานหลับ พวกเราสองคนเห็นกับตาเลยค่ะ ว่านางเนี่ยกำลังล้วงกระเป๋าท่านประธาน
นี่เธอมีอะไรจะแก้ตัวไหม
มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ไม่เชื่อท่านประธานลองเช็คดูสิคะว่าทรัพย์สินท่านประธานยังอยู่ครบหรือเปล่า
พูดใครๆก็พูดได้ ค้นตัวมัน
เดี๋ยวก็ฉันไม่ได้เอาจริงนะคะ ไม่ได้เอาจริง
ค้นจนเหนื่อย ทำไมไม่เจออะไรเลย ท่านประธานคะ เงินในกระเป๋าตังค์ของท่านประธานอยู่ครบไหมคะ
เดี๋ยวก็รู้ ก็เป็นเพราะว่าเธอยังขโมยไม่สำเร็จไง ของของผมก็เลยยังอยู่ครบ
ท่านประธานคะ เรียกตำรวจมาจับเลยไหมคะ
จริงค่ะ เรียกมาเลย เดี๋ยวพวกเราสองคนเป็นพยานให้
ฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ ปล่อยฉันไปเถอะ
ท่านประธานคะ ตรวจประวัติมาแล้ว ใช่จริงๆด้วยค่ะ
ว่าแล้วเธอต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆหน้าอย่างเงี้ยไม่น่าไว้ใจหรอก
นี่ค่ะ หลักฐานยืนยันตัวตนทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ
จับมันไว้ จับมันแน่นๆนะ อย่าปล่อยมันไป
ปล่อย
ปล่อยนางสิบแปดมงกุฎเนี่ยน่ะเหรอคะ
อืม
ปล่อยมันทำไมอะคะ เดี๋ยวมันก็ไปสร้างความเสียหายให้ท่านประธานอีก
ใช่จริงๆด้วย หาตัวเจอสักทีนะ
ใช่ค่ะท่านประธาน เหมย เป็นลูกคนเดียวของคนที่บริจาคหัวใจให้กับท่านประธาน คนที่ท่านประธานให้ฉันตามหามานานแล้วไงคะ
ทำไมคุณต้องทำตัวลับๆล่อๆ ไม่บอกผมตรงๆ คุณรู้ไหม ตั้งแต่ที่ผมออกจากโรงพยาบาล ผมก็รีบตามหาผู้มีพระคุณที่บริจาคหัวใจให้ผมทันที
เพราะฉันไม่ได้หวังผลตอบแทนจากคุณไงคะ ที่ฉันทำทุกอย่าง ฉันก็แค่อยากมาดูให้แน่ใจ ว่าหัวใจของแม่ฉันที่อยู่ในตัวคุณยังแข็งแรงดีอยู่ไหม เพราะหัวใจของแม่ที่เต้นอยู่ มันทำให้ฉันรู้ว่าแม่ยังอยู่กับฉัน ฉันขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำอะไรโดยไม่ปรึกษาคุณก่อน ตอนนี้ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าหัวใจของแม่ฉันยังแข็งแรงดี ต่อจากนี้ไป ฉันจะไม่รบกวนคุณอีกแล้วนะคะ
หัวใจผม
เสียงหัวใจไงคะท่านประธาน รีบไปตามหาเสียงหัวใจสิคะ
คุณเหมย อ๋อ
คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ถ้าคุณกลัวผมเป็นอะไรไปขนาดนี้ ต่อไป คุณก็มาดูแลหัวใจผมสิ
นี่คุณแกล้งฉันเหรอ เจ็บไหมเนี่ย